เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนกับผม มาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนา เลขมีที่มาเพิ่นส่งมาให้ด่วนเลยพี่น้อง บ่เข่าพี่น้องบ่เข่า หลุดไป หลุดหลุดไป สองงวดละพี่น้อง ส่วนจับคู่หลุดไปสองงวดละ แต่เลขวิ่งนี่ก็ บ่หลุดเนาะพี่น้องแต่งวด เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาบัด บัดให้บนบัดลงรางสาม เลขออกสามเจ็ดบน เอ้ยสามเจ็ดล่าง เบื้องเลขวิ่ง เลขวิ่งตัวเดียวนะพี่น้อง บนนี่ให้สามบัดลงล่าง ส่วนล่างนี่ หลุดไปสองงวดละเลขวิ่ง เลขวิ่งล่างหลุดไปสองงวดละพี่น้อง เลขวิ่งตัวเดียว เพราะว่าเมื่อวันศุกร์เลขบนมันออกเจ็ดสอง เลขล่างก็ออกสามเจ็ด จะเลขจับคู่หันหลุดไปสองงวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาเข้ามาตามกันต่อวันจันทร์ วันจันทร์ที่ยี่สิบหก จันทร์จันทร์ที่ยี่สิบหก จันทร์ยี่สิบหก ลาวพัฒนา เลข เลขมีที่มา
อันเบอร์ไลน์พ่อแก้วหนูบ่มีเด้อค่ะ อันมันต้องขอแบบหมายเลขมาค่ะ แต่ว่าอันนี้เอ่อบ่ได้บันทึกเบอร์เพิ่นไว้ไหมค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูสิขอนำเพิ่นให้ค่ะ เดี๋ยวหนูสิโทรกันทักไปขอนำพ่อให้ค่ะ เดี๋ยวหนูสิส่งให้เด้อค่ะค่ะสวัสดีค่ะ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 สวัสดีค่ะ
วิ่งลูดบน
เออ
วิ่งลูดบนวิ่งเจ็ดบนให้วิ่งลูดเจ็ดได้อพี่น้องเด้อ บนวิ่งลูดเจ็ดส่วนจับคู่บนเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดงวดนี้มีสี่คู่งวดนี้มีสี่คู่สี่คู่บนบนล่างไปกลับที่นี่ก็มีเลขสามตัวอีกส่วนเลขสามตัวส่วนเลขสามตัวสามตัวบนเก้าเจ็ดสี่ นี่ก็ แปด เจ็ด ห้า อันนี้ส่วนเลขสามตัวนะพี่น้องนะเลขสามตัว ส่วนเลขสามตัว ส่วนล่าง ล่างวิ่งห้า ส่วนจับคู่ล่าง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า บนสี่คู่ล่างสี่คู่นะพี่น้อง พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อวันจันทร์ ที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเลขมีที่มา หลุดมาแล้วสองงวด แต่เลขวิ่งบ่หลุดพี่น้อง บนนี่ให้วิ่งเจ็ด วิ่งลูดเจ็ด ส่วนจับคู่ก็มีเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปด บ่มีตัวเน้น ส่วนสามตัวบน เก้าเจ็ดสี่ แปดเจ็ดห้า ส่วนล่างวิ่งลูดห้า จับคู่ก็มีห้าสี่ห้าหกห้าแปดห้าเก้า อ่ะแคปหน้าจอได้ครับได้ จะมักกระจัดตะขัดกระพานอันนี้คือแนวทางลาวพัฒนา วันจันทร์ที่ยี่สิบหก สองทุ่มครึ่งคอยพี่น้องมันมันแห้งปังๆกัน ขอบคุณขอบคุณในไลน์ครับผมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม